ลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญพระสังฆราชสิริโอสิริพงษ์ศิลาศรีนะคะ ประมุขสังฆมณฑลจันทบุรีนะคะเชิญขึ้นบนเวทีเพื่อนำสวดภาวนาของพระประธานอาหารและของเริ่มพิธีการในวันนี้ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ลูกๆหายอ่ะคนแม่
ขอโทษครับ พ่อจิ๋วพ่อวิเชียรบอกว่าขอฝากกลับไปกลับหนึ่งถุง
กลับไปหนึ่งถุงใช่ไหมคะ
ให้พ่อจิ๋วที่กล่าว
กับข้าวใช่ไหม
เขาฝากซุปหางวัว
อ๋อซุปหางวัวค่ะขอบคุณค่ะ
ผมก็ไม่รู้เขาฝาก
เออได้ได้ได้
พี่น้องที่รักครับ เราก็ได้อิ่มบุญ อิ่มพรของพระแล้ว เวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอิ่มท้อง เดี๋ยวเราร่วมกัน รับประทานอาหารแสดงความยินดีกับคุณพ่อฟรังซิสเซเวียอานนท์ตันชัย คุณพ่อ ของไทยเพื่อสุขภาพ พร้อมกัน ขอพรพระเจ้าสำหรับการรับประทานอาหารและการ สังสรรค์ค่ำคืนนี้ ขอพระได้อวยพรคุณพ่อ ใหม่ของเราอวยพรพวกเราทุกคนด้วย เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต อาเมน วันทามาเรียเปี่ยมด้วยพระหฤทัยสถานพระเจ้าสถิตกับท่านผู้ได้รับพระพรเหนือสตรี และพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนัก สันตามารีพระมารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาป บัดนี้และเมื่อยามตายอาเมน จงขอบพระคุณพระเป็นเจ้า ขอบพระองค์พระไทย ความรักมั่นคง นำร้องนิจนิรันดร์ เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตตา เอาขอให้อิ่มอร่อยกันทุกคนครับ
มา มา
ค่ะลำดับต่อไปนะคะขอเชิญคุณพ่อใหม่นะคะคุณพ่อฟรังซิสเซเวียอานนท์ตันชัยนะคะขึ้นบนเวทีนะคะ
มา มา มามาไปหาพี่เอา อืมก็โมเก่งอยู่ ฮะ
ไม่ทัน
ฮะ
เดินไม่ทันทางโน้นอ่ะทางโน้นมีป้าย ทางโน้นอ่ะต่อแถวป้าย
แม่แม่แม่
ขณะนี้นะคะขอเชิญ